สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องกาญจนาชาแนลนะคะ วันนี้พาชมบรรยากาศทุ่งนา ตอนบ่ายๆ ค่ะ พามาเบิ่งข้าวในนาจ้า เป็นตาได้เกี่ยวบ่นอปีนี้ ทั้งข้าวทั้งหญ้า พอๆ ปานกันเอาโลด ฝนก็บ่ตก ข้าวรอฝน ปีนี้ทางบ้านฝนบ่ค่อยดีจ้า น้ำบ่มีเลย งามคักกะแม่นหญ้านี่ละ จักจะได้เกี่ยวบ่บุข้าวปีนี้ บ้านพี่น้องเป็นคือกันบ่นอจ้า ทางนี้ งามคักกะแม่นหญ้านี่ละจ้า ท้ายนี้ขอฝากช่องกาญจนาชาแนลไว้กับเพื่อนๆ พี่ๆ ช่วยสนับสนุนช่องกาญจนาชาแนล ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากค่ะ